ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสุภะ เมื่อย้ายเข้าภพสุภะมีมาตรฐานเป็นเกษตร ทำให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองมาก แต่ดาวดวงนี้ก็เป็นดาวอริด้วย แปลว่าท่ามกลางความรุ่งเรือง ก็มีศัตรูที่แอบอิจฉา แอบคอยทิ่มแทงอยู่ต้องระวัง ดาวราหูเป็นดาวมรณะ เมื่อย้ายเข้าภพการงาน ทำให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์ การพยาบาล การต่างประเทศ การธนาคาร และการเดินทาง จะรุ่งเรืองมาก แต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกรกฎดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระจันทร์ ดาวการงานคือดาวพระอังคาร ดาวการเงินคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ เราจะไม่ได้ตามดาวพระจันทร์นะคะ เพราะว่าท่านเดินย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่ง การตามดาวพระจันทร์เพื่อที่จะดูดวงประจำเดือนเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าท่านย้ายภพเรือนตามปกติของท่านเลยนะคะ ในหนึ่งเดือนก็เดินครบสิบสองราศี ดังนั้นดาวพระจันทร์เนี่ยจะเอาไว้ดูในการดูพื้นฐานดวงประจำชีวิตของคุณเป็นการดูพื้นดวงค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าลัคนาของคุณมีดาวอะไรสถิตอยู่บ้าง กรกฎนะคะอยู่ตรงนี้ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีดาวอะไรสถิตอยู่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ โล่งๆ มาดูดาวการงานกันเลย ดาวการงานไปสถิตอยู่ที่ภพมรณะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของความขรุขระหรือเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วเดือนนี้ดาวมรณะก็มาสถิตที่ภพเรือนการงานด้วย ดาวมรณะก็คือดาวพระราหูนั่นแหละค่ะ ทำให้ดาวมรณะมาอยู่ในบ้านของดาวการงาน ดาวการงานมาอยู่ในบ้านของดาวมรณะ เมื่อสลับเรือนกันแบบนี้มีมาตรฐานเป็นอนุเกษตร มรณะแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้ด้วย ดังนั้นการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ยกเว้นถ้าคุณทำงานที่ตรงกับคำว่ามรณะ งานที่ตรงกับมรณะก็ยกตัวอย่างเช่น งานที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย งานในโรงพยาบาล แพทย์พยาบาล เภสัชนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมรักษาก็ ก็ยังได้นะคะ เป็นงานช่าง งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ การธนาคาร การเดินทาง งานที่เกี่ยวกับพวกประกันชีวิตประกันภัย ประกันวินาศภัย พวกนี้ก็ถือว่าใช่ค่ะ งานพวกนี้เนี่ยนะคะจะยังมั่นคงและยังมีโอกาสรุ่งโรจน์ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คุณจะได้เปลี่ยนงานนะคะ เนื่องจากว่าดาวในแต่ละดวงเนี่ยอยู่ในจุดที่ส่งเสริมให้คุณได้เปลี่ยนแปลง แถมมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วย เพราะดาวพฤหัสดาวสุภะค่ะ ย้ายเข้าสู่ภพสุภะซึ่งแปลว่าเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นชีวิตการงานของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ดาวการเงินก็มาสถิตรวมกันอยู่กับดาวพฤหัสในช่วงครึ่งเดือนแรก ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง การงานที่รุ่งเรืองขึ้นที่เติบโตก้าวหน้าขึ้น มาพร้อมกับรายได้ที่เฟื่องฟูขึ้นด้วยค่ะ ไม่ใช่ได้แต่ตำแหน่งนะคะ แต่ว่าเงินก็ได้สมน้ำสมเนื้อกับตำแหน่งหน้าที่การงาน กับภาระหน้าที่รับผิดชอบที่คุณกำลังจะได้ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สำหรับเจ้าของกิจการก็มีการขยับขยายกิจการค่ะ หรือมีการลงทุนเพิ่ม หรือมีใครที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนเพิ่ม จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้กอบโกย คุณจะมองเห็นเม็ดเงินที่กำลังจะเข้ามา ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวการเงินย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนการงานก็ยังถือว่าดีต่อเนื่องนะคะ ดาวการเงินอยู่ตรงนี้ทำให้มีเกณฑ์ที่จะมีหัวคิดดีๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ มี มีหัวการค้านะคะ คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่ทีนี้อุปสรรคปัญหาก็ต้องมีค่ะ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสเขาเป็นดาวอริด้วยนะคะ ย้ายมาอยู่ในภพเรือนสุภะ แปลว่าสุภะเป็นอริ สุภะคือความเจริญ ก่อนที่จะไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มีอริ มีอุปสรรค มีศัตรูนะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ smooth นัก อุปสรรคแรกเลยอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ได้พร้อมกันรับกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งนี้นะ หรืออยู่ที่เดิม comfort zone comfort zone ที่เดิมของคุณก็ดีอยู่แล้ว มาเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้ถูกใจในเบื้องต้น หรืออุปสรรคจะมาในรูปแบบของศัตรูก็ได้นะคะ มีคนคอยแอบอิจฉา มีคนเห็นเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วอาจจะแอบไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่ อุปสรรคเกิดขึ้นได้ทั้งจากเรื่องของการงาน จากเนื้องาน หรือจากคนนะคะ เนื่องจากในช่วงเดือนนี้เนี่ยลูกน้องนะ สมมติว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆเนี่ย นั่นแปลว่าคุณอาจจะได้มีลูกน้อง ลูกน้องดาวลูกน้องก็ไปอยู่ในภพมรณะอีกนะ ทำให้ลูกน้องก็อาจจะไม่ค่อยต้อนรับคุณเท่าไหร่ ลูกน้องอาจจะรู้สึกว่าเขาเก๋าเกมกว่า เขาแก่กว่า เขาอยู่มาก่อน เขารอคอยตำแหน่งนี้อยู่ อยู่ดีๆเราก็ได้มา เราก็กระอักกระอ่วนที่จะได้มันมา อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายก็เอื้อเอ็นดูเราเหลือเกิน อยากที่จะให้ การสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรานะคะ เจ้านายเอื้อเอ็นดูคุณดี เพราะว่าดาวเจ้านายดาวศุภะเป็นเกษตร แต่ก็มาเป็นเกษตรพร้อมกับการที่มีดาวอริมาร่วมด้วย ก็แปลว่าเจ้านายเอื้อเอ็นดู แต่เขาก็คาดหวังคุณเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคือกลายเป็นว่าเจ้านายมากดดันคุณโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณทำงานได้ตรงตามที่เขาชอบ ตรงตามที่เขาคาดหวังคุณไว้ แล้วเขาผลักดันคุณมาถึงตรงนี้เนี่ย เขาก็จะแฮปปี้ยินดี แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ไม่ตรง เขาก็จะกดดันคุณหนักเลย เพราะเขาหวังเอาไว้กับคุณเยอะ มันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกเครียดๆหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะ กับเจ้านาย แต่เจ้านายมองว่าคุณดีนะ ส่วนที่น่ากังวลใจนะคะ หรือที่ต้องระมัดระวัง น่าจะเป็นเรื่องของลูกน้องมากกว่าที่อาจจะไม่ค่อยให้ความเคารพคุณเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ คุณก็ต้องไปแสดงศักยภาพ แสดงฝีมือให้เขายอมรับคุณก่อน เขาถึงจะค่อยๆอ่อนให้กับคุณได้ในภายหลัง ด้านเพื่อนร่วมงานถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันได้ดี ด้านการเงินก็อย่างที่บอกไป ดาวการเงินคืออยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสิ้นนะคะ ถึงแม้จะเดินย้ายภพเรือนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ แต่ก็เป็นภพเรือนที่ดีทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยรายรับมั่นคงมาก มีเกณฑ์ได้เลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เงินเพิ่มจากโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ จากการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานของคุณครั้งนี้ นำพามาซึ่งเงินก้อนโตมาให้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของโชคลาภถือว่าเดือนนี้เนี่ยอย่าไปหวังดาวโชคลาภคุณมาอยู่ในภพมรณะไม่น่าจะมีโชคลาภเท่าไหร่ หรือถ้ามีอาจจะออกเป็นแนวมรดกนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องได้มรดกนะ แต่ว่าใช้คำว่าถ้ามีก็คงจะไม่ใช่พวกถูกหวยรวยเบอร์ ออกเป็นแนวมรดกมากกว่า แต่อย่าไปหวังตรงนั้นเลยดีกว่านะคะ โชคลาภคิดว่าน่าจะไม่มีน่าจะได้เงินมาจากการทำงานล้วนๆค่ะเดือนนี้ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่ไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ Empress ไพ่ของคนที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไพ่ของคนเก่ง ไพ่ของคนที่ได้เป็นเจ้าคนนายคน ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว คุณก็เป็นเจ้าคนนายคนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีลูกน้องเพิ่ม หรือได้ขยับขยายกิจการเพิ่ม ถ้าคุณเป็นทำงานอยู่ในองค์กรนะคะ เป็นพนักงานเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ โอกาสก็มาพร้อมกับไพ่ The World และ Wheel of Fortune นั่นแปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ แต่ The World กับ Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่าการเดินทางด้วย ดังนั้นใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือการเดินทางคุณอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก หรือถ้ากลับไปพูดตามดวงดาวก็คืองานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับมรณะที่เกริ่นไปตอนต้นนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่งานคุณมั่นคงแล้วก็รุ่งโรจน์ดี ส่วนถ้าไม่เกี่ยวตอนนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็มาพร้อมกับรายรับนะคะไพ่ตำแหน่งการเงินสองใบนี้นะคะคือมีรายรับที่ดี รายจ่ายอาจจะมีจุกจิกบ้าง แต่ถือว่าเล็กน้อย ถือว่ารายรับเยอะมากกว่ามีเงินเหลือเก็บ แต่ไพ่โชคลาภของคุณคือสิบดาบ นั่นแปลว่าไม่มีโชคลาภ หรือโชคลาภต้องมาจากพวกมรดกนะคะสิบดาบตรงนี้ แต่ว่าเนื่องจากเกดไม่ได้ดู ดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียเรื่องของความเป็นความตาย ดังนั้นเราก็จะละเอาไว้นะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้มรดกแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องได้นะคะ เอาเป็นว่าโชคลาภไม่ต้องไปหวังก็แล้วกันนะคะ หวังเงินที่ได้มาจากการทำงานได้มาจากการลงทุนลงแรงไป เงินที่ได้มาจากการลงทุนแต่เก่าก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปันผลในช่วงนี้นะ ค่อนข้างจะยิ้มชื่นใจกับเงินที่ได้ในช่วงนี้เลยล่ะค่ะส่วนบุคคลรอบข้าง เจ้านายได้ไพ่ราชินีถือดาบ เจ้านายค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง แต่เจ้านายมองคุณเก่งนะ แล้วก็คาดหวังกับคุณไว้สูงเลย แต่เจ้านายช่วงนี้นะคุณอย่าไปเถียงเขานะ เขาคาดหวังคุณสูง เขาผลักดันคุณ เขาต้องการให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้า เพราะเขาเห็นศักยภาพ แต่ถ้าคุณไปเถียงเขา เขาจะมีความรู้สึกเสียหน้า เขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า โอ้โห ฉันอุตส่าห์ ผลักดันขนาดนี้แล้ว ต้องไปเป็นพวกเขาสิ ต้องเอออห่อหมกกับเขาสิ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถึงไม่ว่าเจ้านายจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะ เราต้องเลียแข้งเลียขาเอาไว้ก่อนนะคะ ถูกครับท่าน ใช่ครับผมเอาไว้ก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยถึงจะอยู่ได้อยู่เป็นนะ เจ้านายก็จะไม่มาอะไรกับเรานะคะ แต่เขาอาจจะกดดันเรานิดนึงนะ เพราะเขาคาดหวังกับเราสูง ดังนั้นบางทีการที่เราได้มาทำอะไรใหม่ๆ ได้มารับตำแหน่งใหม่ อาจจะ ช้านิดนึงในการที่จะปรับตัว แต่เจ้านายเนี่ยก็ไม่ค่อยเวลาในไม่ไม่ค่อยให้เวลาในการปรับตัวเท่าไหร่ อาจจะมีความกังวลใจเรื่องของเอ๊ะเราจะทำงานได้ตรงตามเป้าที่เจ้านายเขาคาดหวังเอาไว้ไหม นิดนึงนะคะ แต่ว่าเจ้านายยังไงก็มองว่าคุณทำงานเก่ง ถ้าไม่มีเจ้านายแปลว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของลูกค้า ลูกค้าค่อนข้างที่จะเชื่อมือคุณมาก มั่นอกมั่นใจว่าคุณจะต้องให้ service หรือว่าสินค้าที่ดีที่สุดนะคะ และลูกค้าก็ออกแนวเป็น perfectionist เสียนิดหน่อยก็ไม่ได้เลยต้องติ แต่ในท่ามกลางความติเนี่ยเขาก็จะไม่หนีไปไหน เขาก็จะเป็นลูกค้าประจำของคุณไปนั่นแหละ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาติไปคุณแก้ไขให้เขาได้ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยเก่ง ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ นั่นแปลว่าเจอคนเก่งนะ เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ถึงขั้นเอออห่อหมกอะไรกับคุณไปทุกอย่างที่นำเสนอนะ ในที่ประชุมอาจจะมีการถกเถียงกันบ้าง แต่เถียงกันเรื่องงาน ไม่ได้มี personal ไม่ได้มีศัตรูที่เป็นรูปแบบของเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วถ้าจบ ถ้าเถียงกันจบก็จบในห้องประชุมจบกันที่โต๊ะทำงานนั่นแหละนะคะ ออกมาข้างนอกก็เป็นเพื่อนกันไปปาร์ตี้ ไปทานข้าวร่วมกันได้ปกติแต่ลูกน้องเนี่ยต้องระมัดระวังนะ ลูกน้องมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ทำให้คุณปวดหัว ลูกน้องไม่สามัคคีกัน หรือบางทีลูกน้องก็ปีนเกลียว ลูกน้องไม่ค่อยให้ความเชื่อใจคุณเท่าไหร่ ลูกน้องยังมองว่าเขาอาจจะทำงานเก่งกว่าคุณ หรือยังมองว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะว่ากว่าลูกน้องจะเข้าใจว่าเขาเนี่ยจะต้องดำเนินไปตามทิศทาง สเต็ปที่คุณวางเอาไว้ให้นะคะ ดังนั้นเหนื่อยในการที่จะควบคุม control ลูกน้องในช่วงเดือนนี้หน่อย ไพ่สรุปไพ่จบความรู้สึกนึกคิดของคุณดันเป็นลักษณะของสองดาบนะ คือคุณค่อนข้างจะแบ่งรับแบ่งสู้กับโอกาสที่คุณได้มาตรงเนี้ย โอกาสการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย เหมือนได้มาแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าควรรับไหม แต่ถ้าเกิดเป็นไฟบังคับต้องรับมันมา รับมาแล้วก็ยังกังวลใจ รับมาแล้วก็ยังลังเลว่าเรามาถูกทางเหรอ อยากจะย้อนกลับไปจุดเดิมเหลือเกินนะ บางคนก็ย้อนได้ บางคนก็ย้อนไม่ได้ ย้อนไม่ได้ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนยังไม่ค่อยมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีจริงเหรอ ต้องสู้รบปรบมือกับลูกน้องที่ยังไม่ค่อยให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องพยายามเต็มที่ในการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับเจ้านายเห็น แต่ไอเรื่องของการเงินก็ enjoy อยู่นะ enjoy รายรับที่ได้มา แต่หน้าที่รับผิดชอบที่ได้มาตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ยังทำให้คุณกังวลลังเลว่าคุณจะไปต่อได้ไหม เชื่อนะคะว่าคุณไปได้เพราะคุณมีศักยภาพของการเป็น Empress นะคะ นี่คือคนเก่งนะ ดังนั้นเนี่ยคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เจ้านายเขาเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่แล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ยังไงคุณก็สามารถที่จะรับตำแหน่งนี้ได้อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ